สวัสดีค่ะ วันนี้อูจะมาแชร์วิธีการคาดการณ์ราคาน้ำมัน ว่ามันจะปรับขึ้นหรือปรับลงในอนาคต ดูจบรับรองได้เลยว่าคุณจะสามารถคาดการณ์ราคาน้ำมันได้ในช่วงระยะเวลา 3 เดือนข้างหน้าว่ามันจะขึ้นหรือจะลงได้อย่างแน่นอนค่ะ และถ้าท่านใดสนใจการเทรดน้ำมัน WTI Brent ขอแนะนำ AETOS ค่ะ เขามีประสบการณ์และให้บริการมาอย่างยาวนานกว่า 15 ปี รับรองได้ว่าราคาดีสเปรดต่ำไม่มีปัญหาเรื่องการฝากถอนแน่นอนค่ะ
From 2007 to 2022, from a fresh contender to a global leading online trading services provider, AETOS has never lost sight of its core value.
เมื่อเราพูดถึงน้ำมันใช่ไหมคะ น้ำมันเขาคือ commodity อย่างหนึ่งค่ะ และถ้าท่านใดสนใจการเทรด commodity เนี่ย อยากให้รู้เลยว่าเขาแบ่งออกมาเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือแบบ soft กับแบบ hard commodity ส่วนตัวน้ำมันเนี่ยค่ะ อยู่ในแบบ hard ในฝั่งของ energy นะคะ ก็คือฝั่งนี้ทั้งหมดเลยค่ะถ้าหากว่าเราดูแบบชาร์ตวงกลมเนี่ย เราจะเห็นว่า commodity แบบพลังงานเนี่ย สัดส่วนในการเทรดเนี่ยมากถึง 31% ฝั่งที่เป็นโลหะเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 35% และสินค้าเกษตรปศุสัตว์อีก 34% แต่ถ้าเราเทรดแบบ CFD เนี่ย ตัวน้ำมันเนี่ยจะเป็นน้ำมัน WTI กับ Brent นะคะ ที่เป็นที่นิยมค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นหรือปรับลงในอนาคตมีอะไรกันบ้าง มาเริ่มที่ปัจจัยแรกนะคะ ก็คือตัวเงินเฟ้อค่ะ หากว่าเงินเฟ้อขึ้นนะคะ ราคาน้ำมันก็จะขึ้นตาม ในทางกลับกันถ้าหากเงินเฟ้อลดลง ตัวราคาน้ำมันก็จะปรับลดลงค่ะ เนื่องจากการปรับขึ้นปรับลงของราคาน้ำมันเนี่ยมันคือต้นทุนการผลิตค่ะ ถ้าหากว่าต้นทุนสูงขึ้นค่าดำเนินการค่าจ้างแรงงานต้นทุนการขนส่งก็จะเพิ่มขึ้น จึงเป็นเหตุผลให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นเมื่อเงินเฟ้อปรับขึ้นนั่นเองสำหรับผู้ผลิตนะคะ ราคาน้ำมันขึ้นหรือลงเขาหมายถึงความเสี่ยงที่เป็นตัวแปรผกผันกับสัญญาที่พวกเขาได้เซ็นเอาไว้กับโรงกลั่นแต่ถ้าเป็นผู้บริโภคอย่างเราค่ะ มันก็คือต้นทุนการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเอง ดังนั้นปัจจัยแรกหากเงินเฟ้อปรับขึ้นก็จะส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นนั่นเอง และในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ เงินเฟ้อก็ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ราคาน้ำมันมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้น และในช่วงไตรมาสที่ 2 เราจะเห็นว่าหลายๆธนาคารกลางเขาก็เริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยเพื่อกดเงินเฟ้อลง จึงทำให้ราคาน้ำมันเริ่มปรับลดลงในช่วงไตรมาสที่ 2 ค่ะปัจจัยที่ 2 ที่ทำให้ราคาปรับขึ้นหรือปรับลงก็คือตัว Demand Supply ค่ะ ตัว Demand Supply เป็นองค์ประกอบหลักๆก็ว่าได้นะคะสำหรับการปรับขึ้นปรับลงของราคาน้ำมันในอนาคต ถ้าหากว่าความต้องการหรือว่า Demand เนี่ยมันลดลงค่ะ จะส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับลดลง แต่ในทางกลับกันถ้าหาก Demand ปรับเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นค่ะตัว Demand หรือความต้องการน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยที่เพิ่มขึ้น เราสามารถดูได้จากการเติบโตของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศได้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเศรษฐกิจมันเติบโตขึ้นแสดงว่าเขามีความต้องการที่จะใช้น้ำมันเพิ่มขึ้น ตัวนี้ค่ะก็จะส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นได้ด้วย อีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อ demand ก็คือฤดูกาลค่ะ โดยเฉพาะอเมริกายุโรปญี่ปุ่นที่เข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยถ้าหากว่าเป็นฤดูหนาวความต้องการน้ำมันเขาก็จะเยอะขึ้น ตัวนี้ค่ะจะเป็นการคาดการณ์ได้ว่าราคาน้ำมันในช่วงนั้นก็จะปรับเพิ่มขึ้น ทีนี้เราจะเห็นว่ากราฟของตัว Demand Supply ในช่วงไตรมาสนี้นะคะ มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้น แต่จะเห็นว่าตัว Supply มากกว่า Demand ประเด็นนี้ค่ะ จึงเป็นปัจจัยกดให้ราคาน้ำมันอ่อนค่าลงในช่วงนี้ ปัจจัยที่ 3 นะคะที่ส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นหรือปรับลงก็คือน้ำมันคงเหลือหรือน้ำมันคงคลังค่ะ crude oil inventory นะคะ ถ้าหากว่าน้ำมันคงคลังน้ำมันคงเหลือ มันมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นนะคะ จะส่งผลให้ราคาน้ำมันลดลงค่ะ แต่ถ้าน้ำมันคงเหลือมันลดลงก็จะทำให้ราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้น เพราะว่าน้ำมันคงเหลือค่ะ มันบอกถึงโรงกลั่นแต่ละแห่งค่ะ ว่ามีน้ำมันดิบเพียงพอต่อการกลั่น ผู้ผลิตจะหยุดซื้อน้ำมันดิบไปในช่วงเวลาหนึ่งค่ะ เลยทำให้ปัจจัยนี้ราคาน้ำมันปรับลดลง ตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าตัว crude oil inventory เนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันช่วงนี้ปรับลดลงนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่ 4 นะคะที่ทำให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นหรือลงก็คือกลุ่ม OPEC ค่ะ กลุ่ม OPEC เนี่ยนะคะเป็นผู้ผลิตน้ำมัน ถ้ารวมทั้ง OPEC และ OPEC Plus เนี่ยก็มากกว่า 50% ของการผลิตทั่วโลกเลยนะคะ ดังนั้นการเพิ่มการผลิตของ OPEC จึงเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะทำให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นหรือปรับลง และถ้าหากว่า OPEC เพิ่มกำลังการผลิตแสดงว่า supply มากขึ้นใช่ไหมคะ จะส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับร่วงลง กลุ่ม OPEC Plus นะคะควบคุมแหล่งน้ำมันของโลกมากถึง 50% และปริมาณสำรองปิโตรเลียมที่พิสูจน์มาแล้วว่ามากถึง 90% ดังนั้นปริมาณของน้ำมัน OPEC และ OPEC Plus จึงครอบคลุมรวมกันส่งผลให้สามารถควบคุมราคาน้ำมันของโลกได้อย่างง่ายดาย ทำให้เวลาเราติดตามเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเนี่ยการประชุม OPEC กับ OPEC Plus จึงเป็นปัจจัยสำคัญมากๆค่ะ ปัจจัยสุดท้ายค่ะที่ส่งผลกับราคาน้ำมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็คือความไม่แน่นอนค่ะ ความไม่แน่นอนณที่นี้นะคะ รวมไปถึงปัจจัยการเมืองระหว่างประเทศ สงครามภัยพิบัติภัยธรรมชาตินะคะ ทีนี้เวลามันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะเราต้องดูว่าภัยธรรมชาติหรือปัจจัยสงครามระหว่างประเทศเนี่ยมันอยู่จุดไหนและเขาส่งผลกับราคาน้ำมันอย่างไร รัสเซียยูเครนเนี่ยจะเป็นกลุ่ม OPEC Plus ใช่ไหมคะ ก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับขึ้น แต่ถ้าหากเป็นช่วงโควิด จะส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับลง หรือถ้าเป็นช่วง trade war ก็จะส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับขึ้น ทีนี้ความไม่แน่นอนเนี่ยค่ะ มันก็ต้องดูว่าอยู่ในภูมิภาคไหน แล้วภูมิภาคนั้นมีผลต่อการผลิตการนำเข้าการส่งออกน้ำมันมากน้อยแค่ไหนด้วยค่ะ อย่างตัวอย่างว่าเอามาให้ดูนะคะ จะเห็นว่าช่วงต้นปีเนี่ย ปัจจัยสงครามรัสเซียยูเครนปะทุขึ้นมาใช่ไหมคะเลยส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้น แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยค่ะปัจจัยนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นก็เลยทำให้ราคาน้ำมันปรับร่วงลงมาอย่างที่เห็นค่ะเมื่อเรียนรู้ปัจจัยทางพื้นฐานมาเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูปัจจัยทางเทคนิคกันค่ะเทรดเดอร์ทั่วโลกเนี่ยถ้าใครเทรดน้ำมันเนี่ยเขาจะนิยมใช้เส้นค่าเฉลี่ยอยู่ 2 เส้นนะคะคือเส้น 50 กับเส้น 200 ค่ะตัวทั้งเส้น 50 และเส้น 200 สามารถบอกเป็นแนวรับแนวต้านนัยสำคัญได้จะเห็นว่าราคาน้ำมันในอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะจบที่เส้น EMA 50 พอดิบพอดีเป๊ะเลยค่ะแล้วก็ราคาก็ดีดขึ้นไปนะคะเลยมองว่าตัวราคา WTI ที่บริเวณ 97 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็เป็นจุดที่น่าสนใจค่ะถ้าหากว่าหลุด 97 ลงมาก็มีจังหวะที่ราคาจะย่อตัวลึกใช้ indicator ที่บอกโมเมนตัมของราคาก็คือ RSI ค่ะเอาไว้ใช้วิเคราะห์ในภาพรวมระยะกลางนะคะสำหรับการเทรดน้ำมันและถ้าท่านใดสนใจการเทรดน้ำมันค่ะ AETOS ก็มีให้เทรดนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน WTI หรือว่าน้ำมัน Brent ค่ะและนี่ก็คือภาพรวมของน้ำมันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ AETOS เป็นโบรกเกอร์ที่ทำให้นักลงทุนเทรดได้กำไรมากที่สุดจาก Finance Magnates เมื่อเปรียบเทียบกับโบรกเกอร์อื่นค่ะ AETOS นะคะมีความมั่นคงความเชี่ยวชาญด้านบริการธุรกิจการเงินค่ะและให้บริการนักเทรดอย่างเรามายาวนานกว่า 15 ปีดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าเรื่องราคาเรื่อง spread แล้วก็บริการเรื่องการฝากถอนจะไม่เกิดปัญหาแน่นอนและถ้าท่านใดสนใจเปิดบัญชีกับ AETOS นะคะเริ่มต้นเพียง $50 เท่านั้น leverage สูงสุด 1 ต่อ 800 และถ้าท่านใดสนใจแบบ Free Swap ทาง AETOS ก็มีบริการแบบบัญชี Free Swap ให้ด้วยนะคะถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะมีคำถามเกี่ยวกับการเทรดน้ำมันหรืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการเทรด Forex การเทรดน้ำมันเทรดทองคำคอมเมนต์บอกอูได้เลยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะฝาก AETOS ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
From 2007 to 2022, from a fresh contender to a global leading online trading services provider, AETOS has never lost sight of its core value, to be your trusted FX and CFD broker. 15 years, AETOS has grown into a world-leading online trading services provider. We have strictly adhered to regulatory requirements over the past years and always welcomed monitoring and supervision from external relevant stakeholders. We strive to create a fair trading environment for all our clients. 15 years, AETOS provides various trading products to clients in more than 100 countries and regions around the world. We make this possible by connecting traders to global capital markets from one single platform.
15 years, AETOS has executed millions of trades in our business history. We are proud to offer clients the world-class premium service. 15 years. Whether you are just beginning your journey or a seasoned trader, AETOS provides you with a wealth of tools at your fingertips. Experience our trading tools that are easy to use yet super functional. 15 years. AETOS has won the trust of global investors through its premium customer services and innovative trading technologies. Since its establishment, AETOS has received more than 50 heavyweight international awards. We are a world-leading online trading services provider. It's time to trade with AETOS. Are you ready?